สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีนะครับ ภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับสำหรับ SCG Muangthong United ASEAN Tour สองพันสิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับสโมสรกิเลนผยองของเราจะเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชา นอกจากจะเดินทางไปเปิดคลินิก Kick and Share by SCG ที่นู่นแล้วนั้นนะครับ ก็ยังจะมีเกมการแข่งขันกับทีมเคซีเมนกัมพูชาออสตาร์อีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากที่เมื่อปีที่แล้วนะครับ สองพันสิบหก สโมสรกิเลนผยองของเราเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชาและประสบความสำเร็จมากๆในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนั้นนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ณ ห้องแถลงข่าวของสโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็ได้มีการแถลงข่าว ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษ SCG เมืองทองยูไนเต็ดอาเซียนทัวร์ สองพันสิบเจ็ด เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็มีสื่อมวลชนทั้งจากเมืองไทย และจากประเทศกัมพูชาอย่างคับคั่งเลยล่ะครับ เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมากันดีกว่าครับ
ในนามของทีม เอส ซี จี นะครับ ก็ขอต้อนรับผู้บริหารทีม เค ซี เมน Cambodia All Star และสื่อมวลชนจากแคนโบเดีย รวมทั้งสื่อมวลชนชาวไทยทุกคนนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเอเชียนทัวร์ สองพันสิบเจ็ด เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่าง เอส ซี จี และสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่สองนะครับ และในปีนี้สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด จะเดินทางไปเยือนกัมพูชาอีกครั้ง หลังจากปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จอย่างมาก ทั้งในเรื่องของเกมการแข่งขัน และจำนวนผู้เข้าชมมากถึง สี่หมื่นห้าพัน คน เอส ซี จี เล็งเห็นถึงความสำคัญของกีฬาฟุตบอล ในการเป็นสื่อกลางความสัมพันธ์ของไทยและกัมพูชาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น จึงได้นำสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด กลับมาพบกับทีม เคซีเมน Cambodia All Star ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด ณ สนามโอลิมปิกสเตเดียม กรุงพนมเปญ ซึ่งไม่เพียงความสนุกสนานของเกมการแข่งขันในแมตช์กระชับมิตรนี้แล้ว เอส ซี จี มุ่งมั่นที่จะมีส่วนร่วมนะครับ ในการพัฒนากีฬาฟุตบอลในประเทศกัมพูชา พร้อมทั้งสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน โดยจะนำรายได้ทั้งหมดจากการขายบัตร เอส ซี จี เมืองทองเอเชียนทัวร์ สองพันสิบเจ็ด ทั้งหมดนะครับ มอบให้กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศกัมพูชา เพื่อนำไปพัฒนาเยาวชนและกีฬาฟุตบอลกัมพูชาต่อไป
អឺបាទអ
ครับอันดับแรกครับ
ឺ ជាកិច្ច បឋមនេះ
ก็ขอขอบคุณนะครับ
សូម អរគុណ ខាង
สโมสร
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ที่ที่ได้เข้าไป เข้าแข่งขันกับ เคซีเมนต์ Cambodian All Star ที่กรุงพนมเปญในวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมครับ และหวังว่าการแข่งขันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการ ช่วยส่งเสริม ด้านกีฬาฟุตบอลนะครับในกัมพูชา แล้วก็จะช่วยในเรื่องของ ช่วยในเรื่องของพัฒนาด้านกีฬาของเยาวชนรุ่นหลังๆของกัมพูชาไปด้วยครับ ในการแข่งขันกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครั้งนี้ เราพยายามที่จะคัดเลือกนักเตะบอลรุ่นรุ่นหลังๆครับรุ่น หลังๆเพื่อจะมาเรียนรู้ประสบการณ์จาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดให้ได้มากขึ้น อีกด้านหนึ่งครับการแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกัมพูชากับ ประเทศไทยครับเช่นกันครับ แล้วก็ปีนี้ก็จะหวังว่าเหมือนปีที่แล้วนะครับ ก็จะมี คนเข้าชม เป็นจำนวนมากเหมือนปีที่แล้วถึงเกือบจะเป็น ห้าหมื่น คนนะครับ
អឺចំណុចទីមួយទៀតហ្នឹងគឺវាឆ្លុះបញ្ចាំង ថា កម្ពុជា គឺជា ទីផ្សារមួយ ដែល
ดีใจมากๆครับก็จะเป็นครั้งที่สอง ในการแข่งขันระหว่าง
ដែលនិយម ប្រើប្រាស់ ផលិតផល ពី ប្រទេស ថៃ
เอส ซีจีเมืองทองยูไนเต็ดกับเค ซีเมนต์ Cambodian All Star ครับ
ជា
ในนามของสมาคมสโมสร
ផលិតផល របស់ខាង
ฟุตบอลกัมพูชาก็ยินดีมากๆนะครับ
ក្រៅពីនេះគឺខាង S G ក៏គាត់បានសម្រេចចិត្តធ្វើជាអ្នក sponsor ជាអ្នក sponsor មួយសម្រាប់ក្រុមជម្រើសជាតិកម្ពុជាដែរនៅឆ្នាំនេះ
ขอขอบคุณอีกเรื่องหนึ่งครับก็ เอส ซี จี ก็จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับ ทีมชาติของกัมพูชาในปีนี้เหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณมากครับ
អញ្ចឹងសម្រាប់យុទ្ធសាស្ត្ររបស់ខាង S C G
ครับแล้วผมผมคิดว่าการแข่งขันในกัมพูชาครั้งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ ของวิสัยทัศน์ของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่จะมี จุดประสงค์ที่จะไปแข่งขันในทุกประเทศนะครับในในในอาเซียนนะครับ แล้วก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนปีที่แล้วครับในในกัมพูชาครั้งนี้นะครับ
សង្ឃឹមថាការប្រកួតនេះ
สวัสดีครับ ผมเกียรติทุกท่านนะครับคุณปราโมทนะครับพี่ตู่วีนัทคุณมิสเตอร์ฤทธิสมนางนะครับ พนมเปญ Crown President แล้วก็คุณลาเนสนะครับ จากสมาคมฟุตบอลกัมพูชาสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับต้อนรับเข้าสู่สนาม เอส ซี จี Stadium แล้วก็วันนี้เป็นวาระพิเศษ นะครับซึ่งเราจะมีโอกาสได้ ไป เล่นฟุตบอลรายการ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอาเซียนทัวร์ ต้นฤดูกาลเราไปที่ ประเทศลาวมาแล้วนะครับแล้วเราก็ มีนัดกันว่าเบรกฤดูกาลเราจะไม่ให้ทีมเรา หยุดชะงักนะครับก็การการไปเล่นที่นั่นก็คือการไปไปเตรียมความพร้อมเหมือนกันนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงเบรก ฟุตบอล ยู ยี่สิบสามครับสี่เกมนะครับแล้วก็มีอาจจะมีฟุตบอลรายการของทีมชาติด้วยนะครับแสดงสโมสรเองก็ต้องการไป ไป ไปประสบการณ์แล้วก็ไปรับฝีเท้านะครับก็ต้องขอบคุณขอบคุณทางสมาคมฟุตบอล กัมพูชาด้วยนะครับที่ให้การตอบรับและสนับสนุนรายการนี้นะครับซึ่ง แล้วก็เรารอคอยที่จะพบกับทีมเคซีเมน กัมพูชาออลสตาร์นะครับที่จะรวบรวมไปด้วยนักเตะชั้นนำของลีกนะครับเมื่อกี้ผมคุยกับทางโค้ชเลโอนาร์โด วิกโตริโนนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาจะคัดเลือกผู้เล่นที่ที่ดีสุดเพราะว่าลีกอยู่ช่วงแข่งขันก็น่าจะมีโอกาสได้ได้ select ผู้เล่นที่ดีที่สุดมาเล่นกับเราแล้วก็สำหรับคนที่นั่งข้างผมนะกอล์ฟเนี่ยก็ถึงตอนนั้นคงลงสนามไปหลายนัดแล้วนะครับแล้วคงถึงจุด peak ของเขานะครับเราก็คงจะไปกัน แต่ที่น่า ที่อาจจะตื่นเต้นสำหรับแฟนฟุตบอลที่จะติดตามไปจากเมืองไทยแฟนฟุตบอลในกัมพูชาด้วยนะครับพี่น้องที่กัมพูชาว่าเราจะเป็นทีมที่เป็นเลขสองนะครับก็อาจจะมีโอกาสได้ ได้เห็นผู้เล่นใหม่ๆของเราด้วยนะครับแล้วก็ตอนนั้น ทีมของเราก็คงจะต้อง ต้องต้องแข่งขันเพื่อเพื่อตำแหน่งเพื่อผู้เล่นสิบเอ็ดคนนะครับแล้วก็รวมไปถึงการการเตรียมพร้อมเพื่อสู่ช่วงท้ายฤดูกาลของลีกด้วยซึ่งอย่างที่บอกในต้นฤดูกาลว่าเราเราซีเรียสกับการป้องกันแชมป์เราจริงจังกับการที่จะไล่ล่าทุกแชมป์ในบ้านเราซึ่งตอนท้ายเนี่ยมันจะเริ่มมีฟุตบอลถ้วยสองรายการให้มาแข่งขันนะครับแล้วรวมไปถึงการที่ที่รอบแชมเปี้ยนลีกที่ที่เราอยู่ในเส้นทางด้วยนะครับซึ่งซึ่งเราก็มองนัดนี้จะเป็นนัดที่เราจะไปเพื่อเพื่อ เพื่อเตรียมความพร้อมทีมนะครับเราก็จะยืนยันว่าจะไม่ประมาททีมเคซีเมนอ กัมพูชาออสตาเด็ดขาดเพราะปีที่แล้วเราแพ้มา สี่ต่อสามนะครับ ซึ่งทุกทุกทุกอย่างเนี่ยเรา เรามีความสุขมากอยู่ที่นู่นนะครับแฟนให้การต้อนรับคนเต็มสนามกิจกรรมที่เราทำฟุตบอลคลินิกเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ มีการกระชับความสัมพันธ์ยกเว้นอย่างเดียวผลการแข่งขันที่ไม่เป็นที่พึงพอใจนะครับไม่ได้อย่างที่พิธีกรพูดไปนะครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ เอส ซี จี นะครับ แล้วก็สมาคมฟุตบอลกัมพูชา เคซีเมน นะครับ ที่ได้จัดฟุตบอลกระชับมิตร อาเซียนทัวร์ครั้งนี้นะครับ ให้ นักฟุตบอลได้แบบเหมือนกับ สนิทสนมกันมากขึ้นนะ ระหว่างประเทศอะไรเงี้ย แล้วก็แฟนบอลอะไรเงี้ย แล้วก็ ตอนนี้ก็ทีมของเราก็ ตอนนี้ก็มีการแข่งขันอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงพักอะไรเงี้ย พวกเราน่าจะเต็มที่ แล้วก็ แฟนบอล สี่หมื่น ห้าหมื่น คนก็น่าจะตื่นเต้นเป็นเกมที่สนุกครับ แล้วก็ปีที่แล้วเราก็แพ้มาด้วย <laughs> บ้านผม <laughs> บ้านก็อยู่ใกล้ๆแต่ไม่เคยได้ไปครั้งแรกเหมือนกันครับที่ที่จะได้ไปกัมพูชาอะไรเงี้ยครับ ก็พวกเราก็ไปเต็มที่เกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้น แล้วก็เชิญชวนแฟนบอลชาวไทยที่ กัมพูชานะครับเข้ามาชมเกม แล้วก็เราก็ได้ เงินที่ได้มาก็นำไปสนับสนุน น้องๆนักฟุตบอลของกัมพูชาได้พัฒนา ประเทศกัมพูชาให้เป็นทีมที่แข็งแกร่ง พัฒนานักเตะเยาวชนให้แข็งแกร่งขึ้นมา แล้วก็มาร่วมกันพัฒนา ทีมในอาเซียนของเราไปสู้กับทีมในระดับเอเชียครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ On my put Thai, uh, on put, <laughs> on put English. <laughs> uh, but first of all, uh, I'd like to say thank you for S C G, thank you Muangthong. And uh, I'm so proud because uh, I not selected the All-Star. The, the federation selected me to be there. The coach of the federation selected me to be there, and also the Cambodia peoples. I'm so proud because uh, I arrived uh,
อย่างแรกนะครับทาง
in Cambodia after
โค้ชก็บอกว่าขอขอบคุณทาง เอส ซี จี นะครับแล้วก็สโมสร
uh, since three months.
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่
Uh, three months ago, I arrived there.
จัดการแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้ขึ้นนะ ครับ
They bring me.
เขาก็บอกว่าเขาภูมิใจนะ ครับที่ได้รับการมอบหมายจาก
They have a good coach uh, five years, and now there's a new change,
ทาง สมาพันธ์ ฟุตบอลแห่งกัมพูชานะครับเลือกที่จะเป็นโค้ชสำหรับการแข่งขันครั้งนี้
and uh, the Cambodia is progressing.
นะครับแล้วเขาก็ มีความภูมิใจที่จะได้เลือกนักฟุตบอลเก่งๆเข้ามาสู่ทีมที่
So
จะทำกับ
uh, they bring me
ได้ลงทำการแข่งขันกับฟุตบอลกับ
by the performance.
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เขาบอกว่าเขาเพิ่งเข้ามาแค่สามเดือน
Uh, I worked
แต่ว่าได้รับเกียรตินี้เขาก็ภูมิใจมากนะครับที่
seven years in Qatar,
จะได้
four years in Al Gharafa, three years in L G H Club.
นำ ทีมลงทำการ แข่งขัน นะครับเขาบอกว่า ตลอดระยะเวลาการเป็นโค้ชที่
After that,
ผ่านมาเนี่ยเขา
I worked one year and a half in the Buriram Academy.
เขารู้สึกภูมิใจ ที่ที่ได้ทำแมตช์นี้แล้วก็
And
อาจจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยเอาชนะ
after Buriram,
บุรีรัมย์ได้หนึ่งครั้งในการ
I worked in Lansang United from Laos,
แข่งขันฟุตบอล เมื่อตอนต้นปีที่ แล้ว
where we get the
แม่โขงครับนะครับ
better performance in Asia.
แล้วก็ เขาบอกว่าสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับเขาก็
We win three matches,
คงจะได้ดึงนักเตะที่มี
one draw and one lose.
ศักยภาพดีๆนะครับเข้า
We beat Buriram in the
มาสู่ทีมแล้วก็
final of Mekong Cup in the first match,
คิดว่าในการแข่งขันกับ เอส ซี จี Muangthong United นะ
and we lost the another one.
ครับก็จะเป็นเกมการแข่งขันที่สนุกนะครับแล้วก็เป็นเกมการแข่งขันที่
Because this, they bring me to Cambodia.
เราคงจะได้เห็นศักยภาพของนัก ฟุตบอลกัมพูชา
Uh, for me, I'm so proud to be there because uh,
กับนักฟุตบอลไทยเนี่ยแข่งขันกันอย่างสมศักดิ์ศรีครับ
we start refresh the team, we start refresh the national team, and also the new All-Star team. I hope uh, Muangthong, Muangthong coming, we can have a good game, and also you can see our new young boys. This is most important. We're looking now to the future, but also I think it'll be a very good game for who coming to watch the match.
គាត់ជាអ្នកកីឡាកររបស់ក្រុម K Cement Cambodia All Star បាទ។
អឺបាទដំបូងសូមជំរាបសួរ สวัสดีครับ អឺ ជំរាបសួរ
ครับ ผมดีใจมากๆครับที่ได้เป็นนี่เป็นครั้งแรกที่มาถึงสนามของ
ហើយខ្ញុំ ពិតជា សប្បាយរីករាយ មែនទែន ដែលបាន មកដល់ ស្តា តរបស់
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ
S C G เมืองทองនេះជា លើកទីមួយ របស់ខ្ញុំហើយ ខ្ញុំសង្ឃឹមថា ការប្រកួត មួយនេះនឹងធ្វើឲ្យ ប្រទេស
แล้วก็ เป็น เป็นการ มีเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าเข้าเข้าร่วมในงานครั้งนี้นะครับแล้วก็หวังว่า
ទាំងពីរនឹងបាន ភាព ស្និទ្ធស្នាល ជាមួយគ្នា ហើយការប្រកួតនេះនឹង
ปีนี้จะจะ
ធ្វើ ដើម្បី
ยินดีครับกับทีมเอส
ស្វះស្វែង ជួយ ដល់យុវជន ក្មេងៗ តាម សាលា
ซี จีเมืองทองและจะต้อนรับอย่างอย่างดีนะครับ
របស់ ប្រទេស កម្ពុជា
แล้วก็จะพยายาม
ហើយ
เล่นให้
ឆ្នាំមុន យើង ទទួលបាន ជ័យជំនះ ហើយ
ให้เต็มที่นะครับ แล้วก็
ខ្ញុំ សង្ឃឹមថា ឆ្នាំនេះ
ผมคิดว่าการแข่งขันครั้งนี้ก็จะเป็นการเชื่อมความ
យើង មានបទពិសោធន៍ ថ្មីថ្មីហើយ គ្រូគាត់ ទើបតែ មកដល់ អញ្ចឹងពួក យើង
สัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองประเทศนะครับให้มีความใกล้ชิดมากขึ้นนะครับ
នឹង ធ្វើអ្វី ដើម្បី រក្សា តំណែង ឆ្នាំមុន
แล้วก็ เงินที่ได้จากการแข่งขันครั้งนี้ก็จะเอาไป
ហើយនឹង អ ឺ ធ្វើឲ្យ
ทำ
អ្នកគាំទ្រកម្ពុជា និង ស្វាគមន៍
ช่วยส่งเสริมด้านกีฬานะครับ โดย
S C G
จะพัฒนา
เมืองทอง ឲ្យបានកក់ក្ដៅហើយ
เยาวชนด้านกีฬาของเยาวชนรุ่นใหม่ๆของประเทศกัมพูชา
ដើម្បីឲ្យ ការប្រកួត មួយហ្នឹង
เพื่อจะเตรียมความพร้อมในอนาคตนะครับ
ប្រ សើរ ឡើង ជាងតែ ប្រសើរឡើង។
และนี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศงานแถลงข่าว เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด อาเซียนทัวร์ สองพันสิบเจ็ด ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษนะครับที่สโมสรกิเลนผยองของเราจะบุกไปประเทศกัมพูชาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับหลังจากปีที่แล้วเพิ่งไปมานะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมากมายเลยละครับมีคนดูแบบถล่มทลายเลยที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมนะฮะ คุณผู้ชมครับการเดินทางไปครั้งนี้นะครับสโมสรกิเลนผยองของเราก็ยังจะไปเปิดคลินิก Kick and Share by เอส ซี จี ขึ้นที่นู่นอีกด้วยล่ะครับถ้าเกิดแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนนะครับอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ไปสัมผัสกับบรรยากาศของฟุตบอลอาเซียนทัวร์ของสโมสรกิเลนผยองของเราแล้วนั้นนะครับก็วางแผนวาง plan เอาไว้นะฮะวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับสโมสรกิเลนผยองของเราจะเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชาครับ
បាទសូមអញ្ជើញថតរូបជុំគ្នាមួយបាទ។